ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
พี่เมย์สุขสันต์วันเกิดนะคะ มีความสุขมากๆนะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าออกกำลังกายหักโหมเกินนะ ก็รักเวเนซ่านานๆนะ บ๊ายบาย ขอโทษขอโทษ
ได้ สวัสดีครับ เมย์เปล่าสุขสันต์วันเกิดนะพี่ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้มีงานเยอะๆ มีงานคู่ผมด้วย ผมจะได้ไปได้เงินกับพี่ด้วยโอเคเปล่า ขอมีงานเยอะๆกับพี่แม็กซ์ด้วยนะ หลายๆคนเลยเรามีงานทุกคน มีความสุขร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงครับหุ่นดีไปเรื่อยๆ ตลอดไปครับผมสาธุ
Happy birthday to you นะ ยังเชิดก็ยังไงก็แก่ขึ้นอีกปีแล้วตามตามกันมาเนาะก็ขอให้มีความสุขมากๆ happy happy แล้วแก่ไปด้วยกันเนอะบ๊าย บาย
Happy birthday นะพี่เมย์มีความสุขมากๆนะคะ สวยๆรวยๆ สวยๆรวยๆนะ มีความสุขมากๆรัก
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้ป้ามีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้ดัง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 แล้วก็เลี้ยงหนูด้วยถ้าดังแล้วอ่ะ <laughs> พาหนูไปด้วยนะ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากค่ะ
สวัสดีค่ะฮัลโหลพี่เมย์
ครับ
ก็ Happy birthday นะคะ พี่สาวคนสวยของหนูมีความสุขมากๆนะคะ รักนะ จุ๊บ
สวัสดีครับ ผมริวครับ
สวัสดีครับเบนจิครับ
ครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามา Happy Birthday
ครับผม
Happy Birthday พี่เมย์นะครับผม ปีนี้เป็นไงฮะ
ก็ขอให้พี่เมย์มีความสุขมากๆนะครับขอให้หุ่นดีอย่างนี้ตลอดไปแล้วขอให้
ครับ เออ
มีความรักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอย่างนี้
เอ อความรักที่ดีก็ต้องมีกับคนที่อายุเยอะกว่านะฮะ
ไม่ใช่
ก็ขอให้ปีนี้พี่เมย์มีความสุขทั้งปีเลยนะครับผมตลอดทั้งปีทั้งชีวิตไปเลยพี่
นะครับ ครับผม ถ้ารวยๆกันแล้วก็มาแบ่งเงินให้เราใช้บ้างนะครับ
ใช่ครับ ปีนี้ก็ขอให้ไม่มีอุปสรรคอะไรมา ขัดขวางมาขวางกั้นเลยขอให้ดังๆรวยๆนะครับผมแล้วก็เป็นพี่น้องกับเราแบบนี้เป็นนานๆนะคร
ใช่ ครับ ครับ อ่ะร้องเพัลงหน่อยร้องเพลง
บ
Happy Birthday
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
เฮ้สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่เมย์ขอให้พี่เมย์มีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดก็สมพรปรารถนาเนาะ ดังเปรี้ยงป้างเป็นพลุแตกเลยนะคะ ดังไปไกลถึงประเทศจีนเลย
สวัสดีครับโฟกัสนะครับผมก็วันเกิดพี่เมย์ก็ขอให้พี่เมย์ครับมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ หน้าตาดูดีอยู่แล้วนะครับ ผมก็ขอให้มีน่ารักแบบนี้ตลอดไปแล้วก็มีคนรักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีงานเยอะๆ มีผลงานออกมาให้แฟนคลับเยอะๆนะครับ ผมสุขภาพแข็งแรงครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ฮัลโหลพี่เมย์ Happy Birthday นะ มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ แล้วเดี๋ยวเราจะนัดเที่ยวกันใช่ไหม คิดถึงนะไม่ค่อยได้เจอเลยต่างคนต่างยุ่งทำงาน พี่ก็ยุ่งเอ็มก็ยุ่งนะ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับก็ Happy Birthday วันนี้เป็นวันเกิดของเมย์นะ แล้วก็ วันนี้ไม่ใช่วันนี้นี่เนาะแต่ว่าเป็นวันเกิดของเมย์แล้ว ก็ขอให้ร่างกายแข็งแรง <laughs> หายแล้วทุกครั้งเลย ก็ขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะ รวยรวยรวยงานมาเยอะๆ แล้วก็ปีนี้ขอให้เป็นปีที่ดี เรื่องร้ายๆขอให้ผ่านไปได้ แล้วก็ มีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะๆอือฮึมีความสุขมากๆครับ Happy Birthday นะ